จากวิกฤตน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งออกมาตรการ โดยเร่งสั่งการให้สำนักและกระทรวงต่างๆ เร่งให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยครับ กระทรวงมหาดไทยครับ ตอนนี้ก็มีการเร่งลำเลียงผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วม รวมถึงจัดชุดปฏิบัติการที่พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงเกษตรนะครับก็มีการเร่งจ่ายยารวมถึงอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยให้กับเกษตรกรเพื่อนำไปใช้ดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็มีการเร่งจัดตั้งเครื่องสูบน้ำรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ มากกว่า สี่ร้อย หน่วยเลยด้านกระทรวงกลาโหมครับมีการส่งทหารช่างออกมาเพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนนะครับ รวมถึงการส่งครัวสนามนะครับออกมาให้บริการกับประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมด้วย กระทรวงคมนาคมครับตอนนี้ก็มีการเร่งสำรวจถนนที่มีการเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วม เพื่อเร่งซ่อมแซมโดยเร็วที่สุดครับ และกระทรวงพาณิชย์ครับดูแลประชาชนในเรื่องของปากท้อง จัดถุงยังชีพนะครับเพื่อมอบให้กับประชาชนในพื้นที่รวมถึงป้องกันเรื่องการโกงราคาในช่วงนี้ที่อาจจะมีการฉวยโอกาสเกิดขึ้นมาได้ ในส่วนของกระทรวงการคลังครับมีการลดดอกเบี้ยพักชำระหนี้รวมถึงปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและล่าสุดครับกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยได้เปิดศูนย์พักพิงสี่แห่งนะครับพร้อมรองรับผู้ที่ประสบภัยเข้าไปพักพิงกันได้ และมีการสนับสนุนเงินทุนสำหรับการประกอบอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบางด้วย และสำนักนายกรัฐมนตรีครับโดยกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมเพื่อรวบรวมข้อมูลที่สำคัญนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับประชาชนในพื้นที่ ก็ต้องขอเน้นย้ำเรื่องการเลือกรับสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เลือกสื่อที่รับให้ดีเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์หรือว่าจะกดลิงก์กดอะไรก็ตามนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เปราะบางอาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสจากช่วงนี้ก็ได้ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับขอให้ไว้ใจในรัฐบาลแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน